ก้อย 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 ลาบก้อย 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 สิจำปาโต บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ
โอ้ย เอ้ย ตากระดู
รอครับ รอ คุณนะ คุณใด เรียกว่าสบายดีทุกท่าน FC มา จะข้ามก่อนนะครับผม พอดีมาลงแขกนะครับ ลงแขก นะ บ่มีเลือดเนาะ
เอาอาซุ่ม อาซุ่มได้มาสักไงกี่ฮะ เอาไป ตอนไปโทรโจะ
เออ ล่ะ โทร โทรไม่เซ็งจ้า แล้วมาซุ่มกันเหรอ ก็ขนาดอยู่บ่าย
ลาบก็
ฮะ
ลาบ
เจียวว่าไปลาบ
ฮะ ก็จะที่จะปะไอ้เกมอยากจะปะเกมนี้ก็จะได้มาขึ้นมา
โอ้โห
โจ้ยังนะ
โจ้
ไม่ได้เปลี่ยน
เรา
โจ้อีบีเดินตั้งหาเลย
ตะซ้ำให้เด้อ ให้ก็เอง
โอ้ย เหงานะ
อะไรวะ โอมามิ
ใส่เยอะๆ โอมามินะ
เด้อ โอ้ เพี้ยคือลายกว่าเนื้อเลย พี่เพี้ยผม
เพี้ยก็ใส่ใส่วะเพี้ยอะไร
โลกนี้เลย อยากกระบุญล่ำกันมัน
ชิมก่อน
มันจะไปมันเปรี้ยเลย บุญล่ำก็เมนได้กี่แด
ทำเป็นเล่นเลยเนาะ
โอ้
ขมมาก
ขมมาลำ
เจอพวกเจ้าเลยมุดไปโจ้ยกึ่งมันโจ้ยอะไรเงี้ย
เออ มุด
เออ
นะ โจ้
แบนหนักเลย
กระเดาจริงครับ
มา แต่มัน เอฟซีหนักกว่า
กระเดาคือกระเดา
ในกันตั้งนะ
มา
พูดเจียเลย เป็นละสีคิ้ว
มีเลือดเนาะ โอ้
แซ่บนัว
โอ้ แล้วต่อสู้จนนะ
แล้วอันนี้
นี่ นี่ ผงชูรสเกลือ
นะครับ พริก
ซูซี
เกลือยุบเซ
ซูซี
แล้วเจียซีหวา
อยู่วัด ว่าผมบ่กิน
จะไหนอีก
กินมาที่บ้านเยอะ
หมดแล้ว
มาให้จอมีหมูเก้าปลามาให้ เนื้อครับ 6 กิโลพัน หา 6 โลจะหา
มา เอาอะไรอีกเนี่ย เยอะแล้ว
ไม่ไหน 6 โลพัน
ซอยจุ
ซอยจุ เออ เครื่องในก็เอา
เออ ดอกอะไรเป็นในยูทูบอะ
อ๋อ เรื่องนี้
ยูทูบอะ มีเองไป เฮ้ย เปิดแต่แง่ลูกยัง
เราไม่เคยหืมโจซาเดบเลย
มอลมารู้ว่ามีห้างไฮหนึ่ง
โอ้
เกลือจะใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
อะไรกี่โทล่ะลุงแป๊บ เอาแป๊บลุงแป๊บ ยายน้อยโทรเบอร์ เออ เมื่อก่อนทหารผ่านศึกไปอะไรแจกเครื่องไป
อ่ะ เจ๊ มา
ไปเอิ้งป่าดิ
ไปเอิ้งอ่ะ ฮะ เนี่ยก็อะไรแจกเครื่องอ่ะ
เออ อะไรแจก โอ้ ไม่โทรรับเกเมื่อ
เลือดบ่มีครับ เลือดบ่มี
วะ
ว่าจะกินทาบยาแล้วมึง ชิมอะ
ดังครับ
ชิมอะ
จับได้นะ
น้ำปลา ปลา ฟิชซอส ฟิชซอส
นี่น้ำปลานี่
ปลาเมื่อคนดีครับผมพี่น้อง
คันไม่โจะบีหมดหั่นนะ เจ้ากินบ่ได้เลยแหละ บีแท้เลย มันบีปลอมเด้
เฮ้ย ก็ถ้าเขาดังเลย ถ้าคนผู้แจกอันนี้นะ
ตัวมึกก็ซิ่งเลย มันมึกปลานิ่นนะ
เออ มันขมแบบ
แม่นมึกโดน มึกปลานิ่นเดียว มึกซีพี
เด้อเหรอ บีแท้นั่นจะให้เงินแท้เลย
โอเค เลือดเลยบ่มี
เลยนะ เป็นรอบไป
นะครับผม
ไปยาวเลย
เออ
อ่ะ ก้อยเนื้อนะครับผม มาลงเค้กนะผมยกไม่ขึ้นนะครับ FC
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เจอ
โอเค
ตัวเกียร์จู
อีหมูเจาะบงไปอ่ะ
เดี๋ยวคั่วเนี่ย คั่วเนี่ย
เออ ไม่เจ๊คั่ว มันกินดิบบ่
ในโต๊ะ โต๊ะเบอร์เลย เดี๋ยวคั่วกัน เพราะว่าผมเพิ่งชำระล้างร่างกาย โอ้ เหล้าขาวทะเลทะเล
เรียกที่ไหน เรียกจะบิ มึดจะบิ สั่งได้กินโงโจะอีกเลย
นะครับผม
มันตรงดัง
เอาคั่วกันนะครับผม
ติดใจ จิ้มนี่วะ เดา
เดี๋ยวคลิปหน้ากินข้าวนะครับ FC
เลยด้วยเดี๋ยวเนี่ย เลยสิมาเอาตีกระลูมอะไรแถวนี้
สุดเรามีเลย
ผมว่าคุณหน่อยดีกว่า ผมคุณหน่อยว่า
ผมบาง
บาง ได้เมียให้ มาเด้อ ไปบ่มีผัวนี่ เอานี่ หน้าลายเลย เอา
ชื่อได้
นี่
หน้าลาย
หน้าลาย
จองแล้วเด้
จองเลย จองเลย รอครับ สวัสดีครับ
จองได้เลย.